สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับผมเอาผู้เด็กเนาะโอ้สวัสดีครับผม
บ่บ่ได้หนีบ่บ่ได้ออกไปไหน
อ่าได้ได้นอนหลับไปครับนี่
โอ้ได้หมองไทยดีเนาะ
แน่นอนแล้วค่ะ
เอาได้นอนแล้วติใส่ข้อมึงตาด้วย
แน่นอนแล้ว
เอาไปลักน้ำผู้ใดมานี่ไหม
อ่าอ่าน้องเบียร์ครับมื้อนี้สิเดินทาง
บ่ก็ได้เสียงานเหรอวะ
ไปงานได้บ่ครับนี่
ไปงานเลยจ้ะ
โอ้นี่ครับสุดยอดเลยครับ ผมบุคคลที่
บ่ได้มันเนี่ยพอสิค่ะจะไปก่อน
บุคคลตัวอย่างที่น่าเยาวชนควร
อย่าว่าพูดตัวอย่าง
เอาเป็นตัวอย่างเอาบุคคลตัวอย่างตัวเนาะ
ดีละแบบอย่างที่ไม่ดี
ไม่ใช่น้องเบียร์ถ้าเยาวชนหลายๆคนเนี่ยนะคิดได้เหมือนหนูทำได้เหมือนหนูเนี่ยเพราะว่าสุดยอดเลยลูกอ่าสุดยอดมาก
แม่นอยู่
เออ
ว่าจังซั่น
อุ้ยหนูหนูรู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนาะบอกเขาบอกอาชีพศิลปินอาชีพหมอลำเนี่ยเขาว่าเป็นอาชีพเต้นกินล้ำกิน
แม่นค่ะ
เออแล้วทุกวันนี้
ก็เต้นกินลำกิน
ก็เต้นกินลำกินแต่ว่า
แต่ว่ามันเป็นที่ยอมรับของ
มันเป็นที่ยอมรับของมหาชนเป็นที่ยอมรับของสังคมหมอลำนี่สามารถซื้อหน้าได้ลูกซื้อทีได้ลูกสร้างบ้านได้ลูก
ค่ะ แม่นค่ะ
ออกรถได้ลูก
แม่นค่ะ
แต่ว่าถามมาเป็นหนี้บ่
เป็นค่ะ
<laughs>
เนี่ยทุกหัวเลย
เป็นหนี้ตัว
ไปเทศไหมติ
ครับอันนี้พระเอกบ้านครับ
บ่เห็นบ่เห็นบ่นี่เพิ่นแจ้งไหนยัง
พระเอกใหม่ ฟ้าอุ้ยน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวปลาไหลไฟฟ้าเหรอ
เดี๋ยวเล่นเอง
เล่นเล่นเล่นเองกินเอง
เล่นเองเก็บเอง ตบเองบ้างเป็นไง
โตเอง
แก้วอุ้ยไม่ได้เล่นน้ำ
มันเป็นธรรมดาเด้
ไม่พ่อหลอดให้กลับ
<laughs> ไปเดี๋ยวพาพระเอกแซมไปเป็นบ้าก่อน
ไป
เป็นบ้าทั้งห้องน้ำหมดละห้องน่าเดี๋ยวบอพี่น้องคือสิละตะกี้เป็นเบาเง่าเบาเง่าเนี่ยตั้งโอ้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 ไปแล้วนั่น
บ่ทันลงอยู่สู
อุปรถรถไฟออกมาพอดีเต็งเต็งซื้ออะไรอ่ะ
เขาซื้อ
พ่อกินไหมกาแฟกินโอวัลตินไหม
เขาซื้อรถมอเตอร์ไซค์
กิโลมันติน
พ่อกินโอวัลตินแล้ว
เวฟไหมคะ
ขี่ไม่เป็นค่ะขี่เป็นแต่จักรยาน
สวัสดีครับแม่ค้าคนสวยครับ
ไม่เวฟค่ะขี่ไม่เป็น
ค่ะ
ขี่เป็น
แม่ค้าสวยมากเลยครับแม่ค้าน่ารักมากครับ
ปากหวานหวานเนาะพี่ก่อนทั้งกระได
โอ้ยประมาณเลยเนาะ
เนี่ยเขาเอิ้นว่าพิธีกรปากหมา
ปากหวาน
เออเออปากหวาน
หวาน
โอ้ปากหวานระเบียบเอามากับมา
โอ้โอ้โอ้พูดได้นั่น
อันนี้
อ้ายไปน้ำไหนเนี่ย
อันนี้ลูกสาวป่ะแม่ค้าเนี่ย
จ้าลูกสาวจ้า
โอ้ลูกสาวสวยเหมือนแม่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับนางเอกคนสวยครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่านางเอกชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่นางเอกค่ะแม่ค่ะแม่นางเอกยายนางเอกค่ะ
อ๋อเป็นแม่นางเอกเอาบอกข้างๆใครนั่งครับ
อ๋อรอคนมานั่งค่ะ
น่าจะเป็นพิธีกรนะ
ตายแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าพิธีกรนั่งนี้ต้องเสียค่าน้ำมันช่วยกันเท่าไหร่ครับ
ต้องเสียเยอะมากเลยค่ะต้องเสียค่างวดด้วย
<coughs> ยิบไปเลยโอ้โหค่างวดด้วยเหรอโอ้
เสียเสียงเจ้าของช่องใช่ไหมคะเนี่ย
อาใช่ครับผม
โอ้เสียงเจ้าของช่องหล่อมากเลยนะคะ
เสียงเจ้าของช่องเลยฮะ อันนี้คือไอ้ฟังเสียงอย่าดูหน้าครับ
เออทำไมเหรอ
ฟังเสียงอย่างเดียวห้ามดูหน้า
แต่เขาแต่เขาพูดกันนะว่าพิธีกร
เขาบอกว่า
ปีเนี้ยสาวน้อยหล่อมาก
อุ้ยไม่ใช่หรอกครับคนหนึ่งอีกครับ
แล้ว
<laughs> คนหนึ่งอีกครับ
ครับไปแล้วป่าสวัสดีนะ
ครับ เออสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับเจอกันที่
ปลอดภัยแม่
เจอกันที่เกาะลอย
ต้ม
เออ
ไม่เอายันเขาต้ม
ไปเลยจ้า
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
แม่ลงเลี้ยงโอวัลตินทั้งวง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ
ขอบคุณค่ะ
ลุงเลี้ยงโอวัลต
ขอบคุณค่ะเปิดออิกมา
น
หลังจากนั้นพ่อวัดก็สิ่งให้
แม่แก้ม
เออลูกแก้วพิเศษ
เอาไปกินด้วยแค่
<laughs> คือข้างไว้เองสัน เอาสั่งให้พ่อไปนี่
พอไปสั่งเรื่องจะใจหาย
เอา
ขอสักอย่าง
ไปสั่ง
โอวัลตินบอก
โอวัลตินแก้วหนึ่ง
เอาก็โม่กับยังสั่นละมาท่านบ้านท่านเมี่ยงขาว
แม่ครับโอวัลตินแก้
ก็ยอมรับอยู่ว่าเถ่ากะยะคักบ่อยพ่อคักหลายลูกผู้ลางคนเขา
ก็บอกได้แต่เจ้านี่ละ
ผู้ลางคนเขาแหงหัวขวนพ่ออยู่ <laughs> เอาเดินทางปลอดภัย จ้า ทุกข่อยม้วนม้วนได้พี่น้อง ยังเมื่อเช้ามาทุกข่อยจะหยอกกันเซลเซล อ่าวงทุกข่อยจะเป็นวงที่สร้างสรรค์วงที่สนุกสนานวงที่เฮฮา ครับ อีหลา อีหลาเรียนจบไปลูก จบมสาม มสามคือผู้น้อยเถอะลูก
มึงเนี่ยพอแต่ไพ่เก็ดใน
อี
ผมกับเที่ยงกันครับได้อยู่
อีหลาสิรวยไปไหนเด้
ของใคร
เพราะว่าอีหลาเป็นคนขยัน
นี่อ่ะ ปากเปิดฝากขีดเตอร์นี่
เอออีหลาเป็นคนขยันอีหลาเป็นคนรู้จักทำมาหากิน
ของใครมานะโอตีนใครเนี่ย ของใคร
พ่อพ่อ
อ่า
พระเอกพระเอกหนุ่มเสียงเสน่หามานะน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ
เนี่ยพระพี่พระพัดตั้งใจเอาเสียงใสมานะใส่
พ่อเป็นคนพ่อเป็นคนบอกอันอันอันนี้ขึ้นมาใหม่ผมไม่ได้บาก
เอาตัวใดบัดเอาเสน่หา
เสียง
เมกาพี่นาทีมานะ
สวัสดีหากันเลย
เสียงเสน่หาเสียงเสน่หามานะ
มานะพี่มันแพง
ให้พอจะสองหน่วย
มานะน้อยก็ได้
จะเบิ่งเอารถได้ไอ้บัดเนี่ย
มานะน้อยได้ปะมานะน้อยเพชรบ้านแพง
อาจารย์ มานะเนาะเออเอาได้ได้ได้เอาเสน่หาเนาะ
อาจารย์เอาอะไร
เสียงเสน่หา
ไข่
โอ้ยบ่ได้นับดอก เป็นนับ
เอามาต่อ
นั่น
เสน่หา
เดี๋ยวคุณจ่ายให้
โอ้เดี๋ยวมันใจเอาเอาซีหน่วย
ผู้ใด โอ้ อันนี้ผู้ใจจะเอาซี่พุ่นน่ะ
เนี่ย
ใจไฟใจมันเด้อสันเด้อ
ใจไปใจมันเอาสี มันบ่แม่นคือเจ้านั่นเด้มันบ่
เอาโอวัลตินผมได้หรอบ่
ได้แล้วจ้ะ
แม่นคือเจ้านั่น เด้
Thank you โอเคครับขอบคุณครับ
มันคนละเจ้าเด้
เอาเลยครับกินอะไรเอาเลยนะ
ขอบคุณ อ่า
เปลี่ยน
แม่ค้าใจดี
ไม่ยังสนั่น
อันเครื่องปรุงมามาค่ะ
ฮะ
มันเป็นคนละเกียน
มันใส่มันทอดไข่ใส่คอลลาเจน
เป็นจังบาทแม่
บ่บ่ได้กินไก่ลวก
ไล่เอาเด้อแก้วนี่ก็ไล่เอาเด้อ
แก้วแล้วเนอะ
ไปวัดใจ
หาหกแก้วบ่
เฮ้อ
หนึ่งสองสามสี่
คักละบาดนี่
จดเจ้าจดไว้
ห้าห้าแก้ว
อ่า
อ่าบ่
หาแก้ว
หกอาจารย์แก้วนี่เอาเอาปะ
เราเอาใครเราเอาใคร
โอ้ยแล้วบ่กิน
โอเคไข่ต้ม
เราเอาใครเราสิเรากินไข่
เอาสวัสดีคุณแม่ครับ
เจ้าท้ายข่อยข่อยท้ายเจ้าอยู่นี่ล่ะ
เอากับจังสี่แหละเนาะอยู่ในองค์กรเฮาไปไทยแนวอื่นเขาเจ้าบ่เบิ่งเขาเจ้าสิเบิ่งตั้งแต่ในองค์กรเฮา
ตื่นขึ้นมาผู้นั้นท้ายข่อยข่อยผู้ท้ายผู้นั้น
ครับ เขาต้องเบิ่งเขาเจ้าต้องเบิ่งแต่คนในองค์กรเฮาหมายถึงว่าความเคลื่อนไหวยังไงยังไง
บ่มีผู้เบิ่งข่อยเด้นี่
ผู้ใด
บ่มีผู้เบิ่งข่อยบ่มีผู้คบข่อยเด้
ไปยังสิบ่เบิ่ง ไปยังสิบ่เบิ่งแม่
บ่มีผู้คบแม่ลูกข่อย
บ่เบิ่งแม่สิเบิ่งไผ คุณต้องมอง
ถ่ายข่อยแล้วเขาเจ้าก็บ่เบิ่งเขาเจ้าไปเบิ่งตั้งแต่อั่น
กันเจ้ากันเจ้าสิว่าบ่มองให้ลึก
เฮ้อ
มองให้ลึกซึ้ง
เขาเจ้าจะไปดูตั้งแต่อั่นเอ่อช่องหลักช่องใหญ่เพิ่น
ผิดครับต้องดูจากคนนี้ครับคนคนนี้คือนี่ต้นตำรับผู้สืบสาน นี่เริ่มมาจากคนคนนี้ครับนี่คือคุณแม่สุภาพ ครับพี่น้องเอ่อบางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าแม่สุภาพเป็นผู้ยังไงผู้ยังไง
บ่เห็นหน้าจักเที่ย
บ่เคยเห็นหน้า
แม่นเฒ่าหรือแม่นหนุ่มมาติ
นอกจากว่าเอฟ ซี ที่เข้าหลังเวทีจริงๆถึงจะรู้ว่าแม่สุภาพเป็นใครเป็นยังไงหน้าตายังไงคนนี้แหละครับผมเออฝากกับเอฟซีพี่น้อง
นี่ก็นอนอย่างเดียวนี่เบิดตู้ว่าติโอ้ยยามข่อยนั่งข่อยก็นั่งอยู่ดอก
ครับ ยามนอนนั่งเราก็นั่งอยู่แต่ว่าขันเด็กมาเราก็นอนครับ
ธรรมดาล่ะเนาะพักผ่อน
มันเป็นธรรมดาพักผ่อน
เทิงหลับเทิงบ่หลับเทิงหลับหลับตื่นตื่น
ครับ หลับแน่บ่หลับแน่แต่ว่าทำท่าหลับแต่ว่าหูฟังฟังฟังผู้ใดผิดแล้วหูได้ยินเบิด
ได้ยินหมด ผู้ใดรับก่อนได้ได้ยินหมด
เป็นจังซี่ล่ะหมอลำ
เห็นซั่นล่ะ
หลับคือบ่หลับหูฟัง
มื้อนี้ก็
กับตาหลับหูฟัง
วันนี้เราจะไปอ่าวันนี้เราจะไป
วันนี้เราเดินทางไปที่ชลบุรี ไปไปที่เกาะลอยครับพ่อพี่พี่น้องทั้งพุ่นเด้อมื้ออื่น
เอาเราสิไปเกาะติมื้อนี้เราสิไปเกาะบ่
ครับผมเกาะลอย
โอ้ยสิไปลอยอยู่หม้องใดเนาะบัด
ครับ มื้อนี้อยู่ชลบุรีแล้วก็มื้ออื่นจะอยู่ตลาดเรือบินครับพี่น้องอย่าลืมเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเป็นกำลังใจ
เก่า
กับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ผู้ใดใกล้ใกล้หม้องใดไปหม้องหั้น
ใกล้มองไหนไปมองนั้นครับ
ค่ะพี่น้องเชิญพี่เชิญน้องไปม่วนไป
เอิ้นพี่เอิ้นน้อง
เออไปเต้ย
มาตุ่มมาห้อมกัน
ไปสะเดิดนำกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งเด้อค่ะเด้อ
กับมาเตยเสดิร์ดมามวนน้ำกัน มาหาสาวน้อยนี่บ่มีคำว่าโศกเศร้า
บ่มีผิดหวัง
บ่มีผิดหวังมวนเตย
เตยอย่าง
กับศิลปิน
สะเดิดอย่างเดียว
ศิลปินแต่ละคนนี่ก็ไว้ใจได้บ่ว่าสิเป็น
แม่นเละตุ้มเป๊ะก็สะเดิด
บ่มีเละ คันเละก็คือเละฝนตกห่ำสถานที่เละ
จังว่านั่นล่ะก็จังว่านั่นล่ะ
แต่ว่าศิลปินบ่มีเละ
เละเละตุ้มเป๊ะคือหมู่บ้านนี่แหม
เอออันนั้นแม่นอีหลีเมื่อวานนี่ฝนตกยอมรับเพิ่นอยู่เข้าใจเจ้าภาพเพิ่นนี่อีตนเจ้าภาพเพิ่น
แต่ว่ากันแล้วคือเก่าแล้วบุญคือเก่า
แล้วงานคือเก่า
อืม
ครับ
แล้วบุญคือเก่า บ่เป็นหยัง ม่วนคือเก่าค่ะพี่น้อง
ปีนี้ผู้ใดได้เบิ่งสำหรับเป็นมันแพงบ่ผิดหวัง กับศิลปินแต่ละคนนี่
มันมีหนึ่งกับสองนี่มันมือหนึ่งกับสอง
แม่น ตั้งวงหนึ่งแล้วก็วงสองบ่ผิดหวัง ครับเอาฝากพี่ฝากน้องมีงานมีการครับผมเอิ้นใส่เอิ้นหา
ม่วนคือเก่า
กับฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฮอดยามก็มาจ้างมาว่าน
สาวน้อยลำเพลินโชว์ภายใต้การบริหารของบอสโจยมนินทร์
ได้ ได้หมด
นี่ครับผมต้นตำรับ หมอลำเพลินเงินล้าน
มาดู
ฝากไปกับพี่กับน้องครับเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน
ค่ะ
Official ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ